นี่คือเราต้องข้ามถนนโดยการที่เราเป็นคนขาหักใช่ไหมเนี่ยโอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับรู้เก็บตังค์ด้วยทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะครับนะ ด่านมัน easy อ่ะเชี่ยเลยยังไม่ตายว่ะครับนึงช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโอเคกระจอกปะมันก็ดู easy นะครับนะ คือเราแค่ต้องค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับนะไม่ยากเท่าไหร่ ขาหักไม่ใช่อุปสรรคเราอยู่แล้วนะครับโอเค ถนนมี2เลนแล้วตอนนี้นะครับต้องรีบเดิน เอาชิบหายแล้ว ตายกันหมดนี้ใครช่วยอ่ะช่วยกูด้วยเพื่อนเอาโอเคไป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 รีบไปรีบไป โอเค ดูเหมือนจะ easy ว่ะโธ่อย่าให้ขาหักมาเป็นอุปสรรคในการข้ามถนนของเรานะเฮ้ย ตรงนี้มีใครอยู่ด้วยเนี่ยเหมือนจะเป็น NPC นะไม่ต้องช่วยมันนะครับนะ โอเค เราต้องรีบไปต่อว่ะ รีบไปรีบไป อ๋อช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย เพื่อน โอ้โห ถนนมีอยู่3เลนแล้วตอนนี้ เราเดินทางมาสู่ถนน3เลนนะ คิดว่าไม่น่ายากเท่าไหร่นะแล้วก็จุกกูตายอ๋อรถมาอย่างนี้หลบจุกไปต่อสวยอีโอ้โหรถพยาบาล ไม่เบรกเลยนะครับนะ เอ๊ะเส้นชัยอยู่ข้างหน้าไป โอ้ โหโว้โว้ไม่ช่วยมึงหรอกนะปล่อยตายครับผมโอเค เชียบรถตำรวจตรงนี้วิ่งเร็วฟืบ สวย เอมองซ้ายก่อนนะครับมองซ้ายเสร็จแล้วปุ๊บไป ลงมานี่ฟึบจุกลงมานี่จุกโอเค easy ว่ะ โอเคนี่น่าจะต้องหาทางไปปะไปเลยลุยเลยแล้วกันนะครับนะ Let's go ถนนมันกำลังหายไปเรื่อยๆนะครับ เอาอะไรที่นี่มันอะไรของมึงเนี่ย เอ้ย อะไร พวกกระโดดตัดหน้ากูเฉยนะครับแม่งอยู่ดีโดดทางนี้โอ้เหลือจะเชื่อแม่งยิงเลยว่ะ เด็กเปรตนะครับนะโอเค เรียบร้อยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเส้นชัยหรือเปล่าเนี่ยโอ้นี่กูข้ามถนนมาขึ้นแท็กซี่อ่ะเนี่ยโอ้ยนี่คือด่านสวนสนุกเว้ย แล้วทำไมเราต้องมาข้ามถนนที่สวนสนุกวะเนี่ย แปลกๆแล้วนะครับนะอุ้ยมีป๊อปคอร์นเคลี้ยงใส่เราด้วยปึ๊บปึ๊บจุกหลบก่อน ชื่อด่านข้ามถนนนะเว้ยแต่ให้กูมาเดินอยู่ในสวนสนุกนะครับ ที่ไม่มีถนนนะเอาจริงๆไหม โอเคต้องโดดสีเขียวนะ เมื่อกี้เราโดดสีดำไปนะครับเราตายนะครับนะ โอเค เอ้ย ตกใจหมดเลยไปกันต่อครับผม นี่คือเราเป็น เดี๋ยวก่อนนะเพิ่งสังเกต อ้าวชิบหายแล้วกูกลายเป็น ผู้แสดงให้คนดูครับผมบางคนไม่เคยเห็นคนขาเป๋มาแสดงกายกรรมอะไรแบบนี้นะครับนะโอ้โห รอดห่วงไฟด้วยนะยาฮู มันก็แปลกนะที่แบบว่า คนขาเป๋จะมาเดินผ่านไฟอะไรเงี้ยนะครับนะ ไม่มีใครเขาทำกันหรอก คนขาเป๋ปกติก็น่าจะนอนอยู่โรงพยาบาลหรือนอนอยู่บ้านนะครับ ไม่มาวิ่งผจญเพลิงอะไรแบบนี้หรอกนะครับนะผมอยากรู้ไอ้คนที่มันทำสถิติได้40กว่าวิอ่ะ มึงเล่นยังไงวะ ฮะคือมึงแบบว่าพูดปั๊บพูดปั๊บเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าอันนี้ต้องลงแบงล่างหุ้ยน่ากลัวว่ะ โอเค จะมีตัวเหี้ยอะไรออกมากัดกูไหมเนี่ย ถ้ามันมีผีออกมาทำไงเนี่ยขากูยิ่งเป๋ๆอยู่เนี่ย ไม่เหมาะสมอะ เฮ้ยอ๋อเส้นชัยอยู่ข้างหน้าโอเค สวยเฮ้ย เด็กนี่มันกินเราเนี่ย ไปโอ้โหเหี้ยมันมีหลายด่านว่ะคุณผู้ชม มันมีหลายด่านมากเลยครับผมคิดว่าผมเล่นทุกด่านไม่ไหวว่ะนี่คือความยากระดับ5ดาวนะครับเรายืนอยู่บนตึกสูงนะแล้วก็มีนกอินทรีบินไปบินมาครับผมจะยากขนาดไหนวะโอ้โหมีฟ้าผ่าด้วยนะ ว่ามันยากตรงนี้แหละนะครับ กูตายเลยนะครับฟ้ามัน random หรอ โอ้โหฟ้า random โอ้โหเดี๋ยวก่อนแปลกๆละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเนี่ยมันแปลกฟ้ามันโกงวะกูเดินตรงนี้อะ เดินตรงเนี้ย ว่าเราจะรอดนะผมเดินมุมๆเลยโอเค ก็ไม่เท่าไหร่นะมีคนช็อตโดนช็อตตายไปแล้วนะครับ เราแค่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปชี้โอเค easy ตอนนกนี่ easy นะไม่ยากเท่าไหร่อุ้ยแต่มีคนโดนจิกด้วยว่ะ กากนะครับ ไม่ช่วยด้วยกูเดินผ่านด้วยยิงนะครับนะต่อไปคือเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ใครมาขับเฮลิคอปเตอร์เล่นบนฟ้านะกูอยากรู้จริงมันใช้งบหลวงเปลืองมากเลยนะรู้ป่ะถัดจากเฮลิคอปเตอร์เป็นเครื่องบินนะผมโอ้โหมันว่างมากนะพวกนี้นะ ขับเครื่องบินบินชนกันเลยนะ โอเคไม่เท่าไหร่นะเอาผมไม่ลงหรอก ก็แค่เครื่องบินนะครับ กระจอก หยุดผมทีวะใครก็ได้มาหยุดกูทีนะครับนะ ใครก็ได้มาหยุดไอ้เป๋นี่ทีเถอะวะ ดูอ่ะ easy ไปกันต่อไหนวะ5ดาวที่เขาบอกว่าโหดน่ะแม่งเหมือนกูกำลังเล่นไตรกีฬาคนพิการอยู่นะครับนะตอนนี้ โอเค รีบไป5ดาวจริงเหรอวะ นี่ไก่ย่างครับเปล่าโอ้โหไก่ย่างว่ะคุณผู้ชม5ดาวไก่ย่างครับผมโอ้ กระจอกเกินผมว่าด่านเนี้ยน่าจะตึง Formula Race ครับอย่างนี้สิมันค่อยตื่นเต้นหน่อย7ดาวขึ้นนึนะมาดูกัน เราจะเป็นคนพิการที่ท้าทายความเร็ว ไม่เท่าไหร่หรอกมั้งดูมันเดินชิวๆเยี่ย คนพิการ มาเดินอยู่ในสนามแข่งฟอร์มูล่าวัน นี่ดูที่นั่นกระโดดเป็นจิงโจ้เลยนะครับ ชิวๆเฮ้อกูตายมันมี timing ของมัน มันมี timing ที่เราไปได้นะครับนะนี่ easy โอ้แปลกๆละ โอเค โอ้เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะเว้ย ระดับ7ดาวไม่ได้ซื้อชิงโชคมานะครับเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันยากนะครับผม ว่าเส้นทางมันอาจจะไม่ไกลแต่มันยาก ต้องใจเย็นโอ้ว่าแปลกๆแล้วว่าแปลกๆแล้วว่าเป็นคงจริงหรือว่าเราต้องกระโดดวะ หรือว่าต้องกระโดดวะคุณผู้ชมบางทีอาจจะต้องกระโดดหลบนะเว้ย ใช่วะโอ้ เกมมันสร้างมาให้มันมี timing ของมันนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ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 โอ้โห กระจอกนะครับเอาผมไม่ลง แค่นั้นแหละบอกเลย กูเริ่มเล่นเป็นแล้ว พอดีว่าไปติดว่าเราขาหักไม่ควรกระโดดไงแต่จริงๆมันกระโดดได้มันคือเกมโถกู roleplay อยู่ไง ข้างหน้านี้แปลกๆอะ อะไรวะเนี่ย โอ้มันคือสนามฟอร์มูล่าวันนะผม ชิลนะผมว่าง่ายนะ เอาจริงผมว่าง่ายนะ ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับนะคือ เดี๋ยวทำ take เดียวผ่านให้ดูป่ะ เดี๋ยว take เดียวผ่านโชว์เลย นี่ยังไม่ตายนะบอกก่อนแป๊บนึงเราต้องเลี้ยวซ้ายว่ะ ปึ๊บนี่โจ๊กหลบกลางอากาศไปหนึ่งทีเพิ่ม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  take เดียวผ่านไปเลยไม่มีตายครับไม่มี take สองมีชีวิตอื่น คนเรามีชีวิตเดียวอยู่แล้วโอเค ขอด่านที่ตึงกว่านี้ได้ปะนี่7 ดาวครึ่งนะถ้าจำผิดนี่น่าจะเป็นด่านที่ยากที่สุดในเกมนี้นะครับ โอ้โห เอาเขาไม่ลงจริงๆว่ะคนพิการคนนี้นะครับ เฮ้ย เอาเขาไม่ลงจริงๆว่ะอะไรเนี่ยข้างหน้าโอ้โห อ๋อพอรถฆ่าเราไม่ได้ก็เอายางเอาโยนใส่เรานะครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นไม่ได้ยากขนาดนั้นโอ้เราวิ่งผ่านฟอร์มูล่าวันมาตั้ง40คันนะครับ เรายังไม่ตายเลยนะครับกับไอ้แค่ยางรถวิ่งไปวิ่งมานี่มันจะจอกเกินนะครับนะโอเคแล้วทำไมในด่านฟอร์มูล่าวันถึงมีเลเซอร์แม่ง non make sense เหี้ยๆนะครับนะอย่างน้อยมึงควรหาอุปสรรคที่มัน make sense ไหม กูไม่ได้อยู่ในธีม adventure หรือว่าไซไฟนะเว้ยที่มีเลเซอร์อยู่ในสนามฟอร์มูล่าวันนะครับแป๊บนึงนะใจเย็น เอ๊ะแต่มันเอาผมไม่ลงหรอกผมบอกแค่นั้นแหละ พวกนี้มันเอาผมไม่ลงแน่นอนผมบอกเลย ผมตึงมากอ่ะลุยลุยลุยโอ้โหชิวชิว อ่ะวิ่งมาอีกทีวิ่งมาอีกวิ่งมาอีกวิ่งมาอีก เอาพี่ไม่ลงหรอกน้อง หยุดพี่ทีวะ ช่วยขับรถมันหยุดพี่ทีวะ ไอ้บอกกูทีว่ากูเก่งว่ะโอ้โห เทคเดียวนะครับไม่มีตายด้วยกูบอกให้ชิวๆ โอ้โห เอาเขาไม่ลงจริงๆคนพิการคนนี้ โอ้โห โอเค เฮ้ย เรากำลังจะไปเปิดตัวในฐานะคนพิการที่ขับฟอร์มูล่าวันนะผม และแล้วเขาคนนี้ก็เดินมาถึงเส้นชัยครับ นี่เส้นชัยใช่ไหมเนี่ย โอเคเราจะขึ้นไปข้างบนครับ คุณโทรับที่ของเราไปเลย กาจอกเกินเอาอีกสักด่านไหม Pirate Island เหรอความยากระดับ6ดาวครึ่งเชี่ยเอาละ ไว้ท้าทายเจ็ตสกีเข้าให้นะครับนะ มาดิ ฟอร์มูล่าวันยังเอาผมไม่ลงอ่ะเอา ฟอร์มูล่าวันยังเอาผมไม่ลงเลย เจ็ตสกีขับขี่แค่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงโธ่ กาจอกนะครับนะไป ลุยเลยผมว่าด่านนี้ไม่ง่ายว่ะ พอดูจากด้านหน้าเนี่ยมันมีแค่ปืนใหญ่เจ็ตสกีแล้วก็ให้เราหลบหลีกเท่านั้นครับโธ่ นะโมพุทธายะ นี่ไม่รู้เนี่ยว่ากูคือใครเคยดูขุนพันธ์ไหม โอ้โหขุนพันธ์ก็ตายอะครับไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเป็นไงท่องไว้นะครับคาถาพื้นฐานอยู่แล้วเอาไว้ไล่ผี คือด่านมันดูไม่ได้ยากอะไรนะครับนี่คือแบบนี่คือความยากระดับ6ดาวเนี่ยโอ้ตายโชว์ไปหนึ่งทีถ้าเรามองไปด่านด้านหน้าเนี่ยด่านนี้ดูไร้ความคิดสร้างสรรค์มากนะ ก็แค่แบบว่ามีเรือวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็มีกับดักระเบิดด้านหน้าเรานะครับนะ แล้วเราก็จะเจอกับปืนใหญ่อีกสักนิดนึงนะครับผมเห็นแล้วเห็นลางๆว่าเดี๋ยวเราก็เจอกับปืนใหญ่นะครับอุ้ยอะไรอ่ะเดินชิวๆกระโดดได้นะครับเราไม่ใช่คนพิการจริงเท่านั้นนี่คือเกมนะครับ เอากับดักระเบิดมาวางหลอกเด็กวะเนี่ยชิวจัดนะครับนะโอเค เนี่ยมุกเดิมๆฉลาม นะเจอ เนี่ยคนพิการว่ายน้ำโชว์ไปหนึ่งที เฮีย ฉลามกับฟอร์มูล่าวันใครเร็วกันเอาถามจริงๆนี่อ่ะทุกครั้งที่ปากดีก็จะเป็นอย่างนี้แหละลงเอยที่ศพทุกทีอะไร ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าดูถูกเกมมันนี่คือความยากระดับ6ดาวครึ่งนะเว้ยโอ้ แป๊บนึงนะผมว่าผมจะลองนี่เลย ว่าจะโกงมันครับผมว่าจะโกงมันเดินขึ้นไปบนบกฝั่งนู้นแล้วก็เดินอ้อมไปไง เชี่ยมันตกแมปตายเลยเมื่อกี้นะครับเกมมันรู้เหลี่ยมเราไง เอ้ยเกมมันเริ่มตึงแล้วคุณผู้ชม พอมันเป็นฉลามที่มันเดินในน้ำมันกะยากว่ะ คน โอ้เฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยแม่งแปลกๆแล้วไอ้สัตว์เริ่มร้อนละ ตายร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงไม่ตายถ้าไม่สู้ ก็รอดแล้วไงไง ต้องปลุกใจฮึกเหิมอันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อนี่มีเรือกำลังรอมารับเรานะครับ ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งตรงเนี้ย มันดูนิ่งๆแปลกๆนะครับเหมือนจะไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางเลยนะ นี่น่าจะเป็นกับดักสุดท้ายแล้วนะ ก็คือปืนใหญ่ครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นไง ท่องเอาไว้ในใจ พุทธังธัมมัง อะไรวะเนี่ย ไป โอเค โอ้ไปผมก่อนโอเค ถ้ามึงรู้ว่ากูโอ้โหเอ้ย ถ้ามึงรู้ว่ากูเกิดในยุคขุนพันธ์แล้วมึงจะหนาวนะครับนะโอเค easy ว่ะโอเคครับงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็เป็นจอรี่มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ